สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเล่นเกมทายชื่อสัตว์ใน อี พี ที่ ห้า กันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันค่ะ สัตว์ตัวใดด้านล่างคือ ปลาหมึก ปลาหมึก สัตว์ตัวใดด้านล่างคือ ปู ปู สัตว์ตัวใดด้านล่างคือ แมงกะพรุน แมงกะพรุน สัตว์ตัวใดด้านล่างคือ ปลาดาว ปลาดาว สัตว์ตัวใดด้านล่างคือ นกแก้ว นกแก้ว สัตว์ตัวใดด้านล่างคือ นกฟลามิงโก นกฟลามิงโก สัตว์ตัวใดด้านล่างคือ นกอินทรี นกอินทรี สัตว์ตัวใดด้านล่างคือ งู งู สัตว์ตัวใดด้านล่างคือ กบ กบ สัตว์ตัวใดด้านล่างคือ คาปิบาร่า คาปิบาร่า
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาของเกมฝึกสมองดีๆที่เราจะนำมาฝากกันในครั้งต่อไปนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ